สวัสดีครับ ผมกิตฮะจากช่อง IndyHana Channel นะครับ วันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมกับ การตั้งตู้ทะเลนะครับผมนะฮะเดี๋ยวก็ ช่วงนี้นะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับ เราก็ต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับผมนะฮะเพราะตอนนี้สถานการณ์ ข้างนอกก็ไม่ค่อยแน่นอนนะครับผมส่วนผมก็ เป็น work from home อยู่แล้วนะครับผมนะฮะอันนี้ก็พอมีเวลาว่างแล้วก็จะคิดว่าเดี๋ยวจะมาทำนะครับแนะนำการเลี้ยงปลาทะเลต่อนะครับผมก็อย่าเรียกว่าเป็นการแนะนำเลยผมใช้คำว่าเป็นการแชร์ดีกว่านะครับเพราะผมก็ ไม่ไม่ได้เลี้ยงเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเชิงพาณิชย์นะครับผมก็เลี้ยงเพราะใจรักมากกว่านะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย การเลี้ยงปลาทะเลผมว่ามันก็เป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งนะครับผมนะฮะมันก็ ต้องใช้เรียนรู้แล้วก็การศึกษามากกว่าการเลี้ยงปลาน้ำจืดพอสมควรครับผมนะแต่ก็ถามว่ามันยากไหม เท่าที่ผมเลี้ยงมาเนี่ยก็ไม่ยากนะครับผมนะฮะก็ ในเริ่มแรกเนี่ย ผมอยากจะมาแนะนำมือใหม่นะครับผมซึ่งตัวคลิปเก่าเนี่ยผม สอนวิธีการเลี้ยงปลาการ์ตูนเบื้องต้นแล้วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะมาชมนะฮะตู้ปลาปลาการ์ตูนของผมนะครับซึ่ง ปลาการ์ตูนที่ผมเลี้ยงเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสองคู่นะครับก็คือเป็นปลาการ์ตูน Black Snow นะครับกับปลาการ์ตูนแพลตินัมนะครับซึ่งสองชนิดนี้ที่ผมชอบเพราะลายค่อนข้างสวยนะครับผมส่วนตู้ตู้ของผมเนี่ย ของผมเนี่ยจะเป็นตู้เขาเรียกว่าตู้ ตู้ทะเลแบบนาโนนะครับตู้นาโนนะครับหรือตู้ขนาดเล็กนะครับซึ่งตู้นี้เป็นตู้เป็นเป็นแบบตู้สำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูปนะครับก็คือ เกือบที่จะพร้อมเลี้ยงนะครับตัวขนาดของตู้เนี่ยจะมีขนาดกว้าง สิบเอ็ด นิ้วนะครับแล้วก็สูง สิบสอง นิ้วแล้วก็ลึกเข้าไป สิบเอ็ด นิ้วนะครับปริมาณของน้ำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ลิตรด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นจะมีช่องกรองนะครับผมช่องกรองอยู่สอง สองช่องนะฮะนะครับก็เขาก็จะมีตัวที่กรองมาให้นะครับผมแล้วก็ แต่ของผมเนี่ยเอาออกไปหนึ่งช่องนะครับผมต้องการช่องกรองช่องเดียวพอนะครับมีตัวตู้นะครับมีกรองนะตัวไฟ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี นี่ก็จะเป็นตัว สิบสอง โวลต์นะครับผมก็สามารถมีสองโหมดนี่คือโหมดโหมดสีแสงสีขาวนะครับแล้วก็มีเป็น blue ด้วยนะครับเป็นโหมดแสงสี blue นะครับเราก็สามารถปิดแล้วก็เปิดได้นะครับทั้งสองโหมดนะฮะไฟก็ค่อนข้างสว่างพอสมควรนะฮะถ้าห้องของเราเนี่ยที่ เราใช้เลี้ยงเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยไม่เกิน สามสิบ องศานะครับ อยู่ในอุณหภูมิที่ช่วงปกตินะครับ ช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเนี่ยเราสามารถเลี้ยงปลาโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องทำความเย็นหรือ chiller ได้นะครับผม อุณหภูมิของน้ำเนี่ยถ้าไม่มี chiller เนี่ยสูงถึง สามสิบสอง องศา ซึ่งแน่นอนครับน้องน้องปลาการ์ตูนไม่สามารถอยู่ได้นะครับ ทีนี้ ของผมก็เลยจะใช้ chiller นะครับ ซึ่ง chiller เนี่ยตอนแรกเนี่ยมันจะเป็น chiller ขนาดเล็กนะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะมันเจ๊งไปละทำน้ำได้ไม่เกิน ยี่สิบ ลิตรนะครับตอนนี้ของผม chiller มันเสียก็เลยต้องเอาย้าย chiller ที่ผมมีอยู่แล้วก็คือเป็นตัวไฮหลี ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เอ นะครับ ตัวนี้ทำน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตร ซึ่งมันมันค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็ไม่เป็นไรผมก็ลดลดสเปคมาลงมา โดยที่ใช้ปั๊มน้ำเนี่ยผมใช้ปั๊มน้ำที่ สี่ร้อย ลิตร สิบ วัตต์นะครับ ตัวเล็กนะครับ ก็ chiller ก็ทำงานไม่หนักครับผมนานๆจะจะทำงานสักทีหนึ่งนะครับ ส่วนอุณหภูมิของน้ำเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศานะครับ ซึ่งน้องปลาการ์ตูนนี่ชอบมากเลย ตัวปั๊มน้ำเนี่ยนะครับจะดูดน้ำจากด้านหลังนะครับเข้า chiller แล้วก็จาก chiller เนี่ยก็จะมาปล่อยในน้ำเข้าไปในตู้นะครับผมนะก็จะเป็นสายตัวซิลิโคนตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ มันมันไม่มีวิธีที่ดีกว่านี้ละนะครับผมตัวที่เห็นนะครับสีดำๆเนี่ยก็คือตัว skimmer นะครับตัว skimmer ตัวนี้เป็นตัว skimmer ที่ผม skimmer ที่ติดแล้วก็ใส่เข้าไปในตู้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ทำน้ำในสเปคเนี่ยทำน้ำได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ลิตรนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยตัว wave box นะครับนะครับ ตัวนี้เป็น ตัว อาร์ ดับเบิลยู สี่ เนื่องจากน้ำเนี่ยมันค่อนข้างไม่เยอะประมาณแค่ ยี่สิบสี่ ลิตรนะครับ ก็จะใช้ rate ที่ความแรงเนี่ย ต่ำสุด ถ้าใช้ตัว wave box ที่มันไม่สามารถที่จะปรับความแรงหรือความเบามันได้เนี่ยนะครับ คือถ้าเราใส่แรงเกินไปเนี่ยมันมันจะตีน้ำ ค่อนข้างหนักนะครับทำให้น้องปลาเนี่ยอยู่กันลำบากมากขึ้นนะครับ คือเหมือนเหมือนมีพายุอยู่ข้างในนะครับผมนะแต่ถ้าไม่มีเลยตัว wave wave box เลยเนี่ยนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะแต่น้ำเนี่ยกรองมันจะล้นเข้าไปข้างหลังนะครับผมถ้าเราไม่มีตัวตีน้ำหรือตัวกวนน้ำอยู่ด้านในเนี่ยนะครับทำให้เศษอาหารที่ตกลงไปข้างล่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ตีขึ้นมาเข้าสู่ตัวกรองข้างหลังได้นะครับผมผมก็จะใส่หินเป็นไว้ก้อนหนึ่งเป็นที่อาศัยของแบคทีเรียอ่ะเดี๋ยวผมมาดูตัวกรองนิดนึงนะฮะเนี่ยกรองนี่ก็เนี่ยฮะกรองนี่ก็จะเนี่ยฮะยกขึ้นมาละ นะครับก็จะมีตัวเม็ดคาร์บอนและก็ตัวใยกรองแค่นั้น ตัวเม็ดคาร์บอนเนี่ยก็ทำหน้าที่ก็คือจะดูดซับสีแล้วก็ดูดซับสารพิษนะครับแล้วก็ทำให้น้ำมีสีใสขึ้นผมว่าทุกคนก็ควรจะจะมีไว้นะครับตัวเม็ดคาร์บอน เนื่องจากตู้เนี่ยเป็นตู้ที่เล็กนะครับคือจะไว้ บริเวณไหนก็ได้ ผมแนะนำว่าให้ไว้ใกล้สิ่งที่เขาเรียกอะไรที่เราต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ เพราะเนื่องจากตัวตู้เล็กเนี่ยค่าน้ำอาจจะมีการเปลี่ยนบ่อย เราจะต้องเปลี่ยนน้ำนะครับ บางทีอาจจะต้องทุกอาทิตย์นะครับ ซึ่งการเปลี่ยนน้ำเนี่ยก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เปลี่ยนน้ำประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำผมลืมแจ้งไปน้ำที่ใช้เนี่ยเป็น น้ำผสมกับเกลือวิทยาศาสตร์ การเซตค่าน้ำเนี่ยสิ่งแรกอะที่เราต้องมีตัววัดค่าน้ำนะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นะฮะอ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าตัววัดค่าน้ำนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบที่เป็นตัวถ้วยตวง ตัวนี้แบบที่เป็นตัวกล้อง นะครับ นี่กล้องส่องนะครับ กล้องส่องจะประมาณนี้เหมือนกล้องส่องทางไกลครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัววัดความเค็มนะครับ การใช้ก็คือ ตักน้ำลงไปแล้วก็ดูค่าของความเค็มนะครับ ค่าความเค็มเนี่ย ที่ผมแนะนำนะครับ ควรจะวัดได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบห้า เนี่ยอยู่ในเลี้ยงช่วงนี้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับผมจะมีตัวที่วัดค่าอยู่อีกแค่สามตัวนะครับ เพราะปลาปลาทะเลเนี่ยถ้าเราเลี้ยงเนี่ยมันจะไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ อันดับแรกเลยก็คือตัวตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เป็นวัดค่า พี เอช หรือวัดค่า กรดด่างของน้ำนะครับ ค่ากรดด่างของน้ำเนี่ยก็จะควรอยู่ที่ประมาณ แปด นะครับถึง แปดจุดสี่ นะแล้วก็อันที่สองก็คือตัวเทสค่าแอมโมเนียนะครับ อันนี้สำคัญสุดเลย นะครับ นี่คือต้องมีเลยเพราะ ในระบบ ในระบบตู้ทะเลเนี่ยที่ปลาเอยรวมถึงเศษอาหารที่ตกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียนะครับ ซึ่งเป็นพิษต่อตู้นะครับ ซึ่งวิธีแก้แอมโมเนียสูงเนี่ยนะครับก็คืออันดับแรกก็คือเราต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะครับสองก็คือเราต้องสร้างแบคทีเรียขึ้นมานะครับ ซึ่งแบคทีเรียเนี่ยมันอยู่ไหนก็คือจะอยู่ในน้ำแล้วก็จะอยู่เกาะตามหินเป็นนะครับ หรือถ้าเป็นระบบกรองข้างในก็จะเป็นพวกเศษปะการังนะครับ หรือทรายด้านล่างนะครับ เลือกที่จะไม่ใส่ทรายเนื่องจาก มันไม่สวยก็จริงแต่มันทำให้ผมดูด ดูดสิ่งสกปรกได้ง่ายด้วยนะครับผมตัวไนไตรท์หรือ เอ็น โอ ทู นะครับ ตัวนี้เราก็ต้องอมีไว้นะครับ เพราะจาก ตัวแอมโมเนียก็จะเป็นไนไตรท์นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไนเตรตนะครับ ตัววัดค่าไนเตรตนะครับ ซึ่งในในความสำคัญเนี่ยหรือหรือความเป็นพิษเนี่ยก็จะรองลงมาก็คือแอมโมเนียนี่คือเป็นพิษสุดรองลงมานะครับ ก็จะเป็นตัวไนไตรท์นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นตัวไนเตรตแต่ไนเตรตนี่ก็ไม่มีผลกับกับกับปลาแล้วถ้าเราเลี้ยงปลานะครับ ถ้าจะมีผลมันจะถ้าไนเตรตขึ้นสูงเนี่ยนะครับ มันจะมีผลกับปะการังมากกว่านะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เลี้ยงเราก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ก็การวัดค่าน้ำเนี่ยก็จะมีแค่ สามสี่ อย่างเท่านั้นนะครับ คือถ้าเรามีครบเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาการ์ตูนได้อย่างสบายเลยครับผมนะครับ ส่วนการดูแลเนี่ยก็เราก็ให้อาหารปลานะครับ ก็เป็นอาหารเม็ดขนาดเล็กนะครับ เราก็เหยาะลงไป นะอาจจะให้วันละสองครั้งเช้าเย็นนะครับนะครับ ก็เวลาการให้เนี่ยเราก็จะให้ทีละน้อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าเฮ้ยน้องปลาการ์ตูนกินหมดไหมนะครับ ถ้า ถ้าถ้ากินไม่หมดแล้วเนี่ยเราก็จะหยุดให้นะครับ แล้วก็จะจำปริมาณไว้ว่าเออเราควรให้เท่านี้นะครับ เช้ากับเย็นเท่านั้นนะครับผมนะอย่าให้เยอะนะครับ เพราะถ้าเยอะเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเกิดเป็นแอมโมเนียทันทีเลยนะครับ อันนี้ไม่ดีนะครับทำให้พูดง่ายทำให้น้ำสกปรกนะครับผม ตู้ทะเลเนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นน้ำทะเล ซึ่งน้ำทะเลเนี่ยนะครับมันจะมีการระเหยทุกวันนะครับพอดีเรามองไม่เห็นนะครับ แต่ถ้า เราสังเกตดีๆมันจะเป็นคราบนะครับจะเป็นคราบเล็กๆตรงขอบเนี่ยซึ่งการระเหยเนี่ยมันจะระเหยเฉพาะน้ำนะครับความเค็มยังคงอยู่นะครับทำให้เมื่อน้ำระเหยขึ้นไปน้ำลดลงความเค็มเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะเค็มมากนะครับซึ่งไม่เป็นผลดีต่อปลานะครับวิธีการก็คือเราต้องสังเกตหรือเราทำขีดไว้ก็ได้นะครับว่าปริมาณน้ำในเบื้องต้นเนี่ยที่เราวัดแล้วครั้งแรกเนี่ยน้ำอยู่ตรงไหนถ้าน้ำมันลดลงนะครับเราก็ใช้น้ำเปล่านะครับเติมลงไป เนี่ยฮะให้เท่าขีดที่เราตั้งไว้เท่านั้นนะครับนะฮะก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมนะฮะอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับแต่เมื่อ เรา มีใจรักในการเลี้ยงน้องปลาการ์ตูนแล้วนะครับก็เราก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็ อยู่กับเขาได้ ส่วนการเปลี่ยนน้ำนะครับผมก็แจ้งไปแล้วว่าเกลือที่ใช้นะครับผมจะเป็นเกลืออะคอเลสนะครับสีเขียวนะครับผมตัวนี้ก็ปริมาณน้ำเนี่ยถ้าสมมุติเรา น้ำยี่สิบลิตรสมมุตินะฮะน้ำยี่สิบลิตรก็จะใช้เกลือเจ็ดร้อยแปดสิบกรัม นะครับแต่นี้เวลาเราเปลี่ยนน้ำเนี่ยเนื่องจากปริมาณน้ำเนี่ยมันแค่ประมาณยี่สิบแปดลิตรนะครับเปลี่ยนครั้งหนึ่งเราก็เปลี่ยนแค่ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกข้อหนึ่งที่ต้องถามแน่นอนเลยใต้คลิป ทั้งหมดเนี่ยราคาเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นในเบื้องต้นนะฮะไม่เกี่ยวกับ chiller นะครับนะฮะไม่รวม chiller ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกพัน ซึ่ง งบประมาณในการตั้งตู้ของแต่ละขนาดของตู้เนี่ยเดี๋ยวไว้ อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ว่าการตั้งตู้ทะเลเนี่ยแต่ละ แต่ละขนาดเนี่ยใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของเรานะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะและเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ